ขออนุญาตสอบถามประเด็นการเมืองนะครับ ครับคุณแพทองธารครับผมเมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีการรับคำร้องของ 40 สว กรณีวินิจฉัยการแต่งตั้งคุณพิชิตตรงนี้ครับในมุมของพรรคเพื่อไทยตรงนี้เราได้มีการพูดคุยไหมครับว่าหลังจากนี้สถานการณ์มันจะไปเป็นไปในทิศทางไหนหรือว่าคุณแพทองธารเองตรงนี้เตรียมความพร้อมยังไงไหมครับ
ค่ะก็จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นการ ตั้งครม.หรือปรับครม.นะคะ นอกจากท่านนายกจะดูเรื่องความรู้ความสามารถแล้วเนี่ยก็ยังดูในเรื่องของ คุณสมบัติด้วยนะคะอย่างถี่ถ้วนแล้วเราคิดว่าท่านนายกก็น่าจะ ได้อธิบายตรงนี้ได้อย่างชัดเจนแล้วนะคะในเรื่องของ แผนสำรองหรืออะไรจริงๆตรงนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรนะคะเพราะเราไม่ได้คิดว่าคือท่านนายกยังปฏิบัติหน้าที่ต่อนะคะแล้วก็ยังคง สู้ในเรื่องของเศรษฐกิจและในเรื่องของปากท้อง ของพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะก็เป็นไปตามนั้นค่ะ
เรามองว่าตรงนี้มันเป็นเกมทางการเมืองนะครับเพราะว่าสวก็ได้มีการออกมาบอกแล้วว่าตรงนี้ทางคุณพิชิตก็ออกมาบอกเหมือนกันว่าเหมือนมันเป็นวงจรอุบาทอะไรอย่างเงี้ยเป็นแผนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็จริงๆมันก็ การตรวจสอบหรือการอะไรเงี้ยนะคะก็คงต้องเป็นไปตามกลไกของมันนะคะ
อย่างเมื่อวานคุณรังสิมันต์โรมก็ออกมาพูดเรื่องของการวางยาว่าคุณเศรษฐาโดนวางยาทางการเมืองหรือเปล่าตรงนี้อยากจะให้คุณอิงช่วยยืนยันหน่อยครับว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับ
ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะคะทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามกลไก นะคะคิดว่าจะวางยาอะไรก็ยาอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะตรงนี้เพราะว่าคิดว่ามันเป็นการที่ มันทุกอย่างมันต้องเข้าระบบนะคะแล้วก็เข้าตามกลไกอย่างนั้นไม่อย่างนั้นมันก็คงประเทศก็จะไปต่อไม่ได้ค่ะ
อยากจะถามความพร้อมของคุณอิงนิดนึงนะเพราะว่าหลังจากที่ศาลรับคำร้องเนี่ยก็จะมีคนหยิบยกไงตะกร้าไปแคนดิเดตมาบอกว่าหยิบชื่อของคุณอุ๊งอิ๊งมาว่าพร้อมที่จะเป็นนายกคนต่อไปตรงนี้ส่วนตัวมองอย่างไรครับ
อิงไม่ได้เตรียมความพร้อมเรื่องนี้เลยค่ะเพราะอิงคิดว่าไม่จำเป็นค่ะท่านนายกยังปฏิบัติหน้าที่ต่อไปแล้วก็ยังเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปนะคะส่วนตัวของอิงเองก็เป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็เป็นประธานยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์เพราะฉะนั้น หน้าที่ตรงนี้ของอิงก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ
ในเรื่องการแต่งตั้งรัฐมนตรีครับคุณท่านไหนคุณพิชิตที่จะได้มีการพูดถึงไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้ออกมาเป็นทางการนะคะรอท่านนายกดีกว่าถามเรื่องครม.เนี่ยขอไปทางท่านนายกเลยนะคะ
พรุ่งนี้เหมือนมีกำหนดการว่าคุณพ่อจะไปโคราชคุณอุ๊งอิ๊งมีแผนจะไปกับคุณพ่อด้วยไหมครับ
ค่ะ ค่ะ มีค่ะไปด้วยกันค่ะ
อ๋อโอเคครับ เปล่าจะไปด้วยไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
คุณอิงครับต้องขอย้อนกลับไปเรื่องศาลรัฐธรรมนูญนิดนึงครับ อันนี้คือการที่เราไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมอะไรนี้คือเราก็มั่นใจไหมครับว่าผลสุดท้ายที่คำวินิจฉัยจะออกมาคือจะเป็นคุณกับคุณเศรษฐาแล้วก็พรรคเพื่อไทยครับ ประเมินผลว่าผลจะออกมาในทิศทางบวกกับพรรคแล้วก็ใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ มั่นใจค่ะมั่นใจอยู่แล้วว่าท่านนายกจะได้ปฏิบัติหน้าที่ต่อนะคะ
หมายกำหนดการพรุ่งนี้เนี่ยเห็นว่าจะไปฌาปนกิจลุงป๊อกด้วยอยากจะถามถึงความสัมพันธ์ของ
ค่ะ
ลุงป๊อกกับครอบครัว
อิงเรียกพี่ป๊อกเนาะ <laughs> ก็จริงๆเขาอยู่ตั้งแต่ก่อนอิงเกิดเลยค่ะแล้วก็คิดว่าวันที่ คุณแม่จะไปคลอดเนี่ยพี่ป๊อกเป็นคนขับรถให้ด้วยนะคะก็แน่นอนว่ารู้จัก กันมายาวนานค่ะ ก็ดีใจที่คุณพ่อได้มีโอกาสไปพรุ่งนี้
คือทางครอบครัวเนี่ยคือรอคุณพ่อเพื่อไปฌาปนกิจ
ใช่ค่ะใช่ก็ดีใจมากนะคะเพราะว่าทางจริงๆก็ มันเหมือนกับเรียกว่าอะไรญาติมันสนิทกันมานานมากนะคะเป็นคนที่ดูแลคุณพ่อมาด้วยนะคะก็คือขับรถให้ตลอดแล้วก็ เด็กๆอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะแล้วก็วิ่งเล่นอิงก็ไปแกล้งพี่ป๊อกไปอะไรเงี้ยคือเล่นกันตั้งแต่เด็กๆเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าในที่สุดคุณพ่อได้มีโอกาสไปเพราะจริงๆก็เสียตั้งแต่ ปีที่แล้วนะคะแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ นั่นแหละก็ได้ไปงาน ค่ะ
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ